อินฟูหลายคน ลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแต่ผิดกับสวบางคน นักการเมืองบางคน นักวิชาการบางคนไม่ทำตัวเงินตัวทองอะไรเลย แต่อยากจะวิจารณ์ และบางคน ก็ยังแดกภาษีประชาชน ลองไปลงในพื้นที่ดูบ้างเพื่อ ขี้เถ้าในสมอง มันจะหลุดหายไปมั่งอย่าดีแต่อยู่ในห้องแอร์ และคอยแดกภาษีประชาชน
ไอซ์รัชนกดูเป็นคนตรงไปตรงมาขุดถอนรากถอนโคนดีมาก โรมรังสีมันเนี่ยผมชอบ ส่วนกันจอมพลังเนี่ยผมรักเลยเพราะว่าเขาช่วยประเทศชาติ คนที่ทำงานราชการได้เงินเดือนแดกภาษี ไม่มีใครโผล่หัวไปแบบกันเลย นอกจากทหารหาร แต่คนที่ใช้เครื่องแบบหาอยู่ขอให้ครอบครัวมึงมีอันเป็นไป มีแต่ความชิบหาย นะไม่ว่าจะเป็นเจ็ดโคตรแปดโคตรนะแล้วก็ท่านนายกในปัจจุบันนี้นะอย่าเดินหนีไม่นะอย่าเดินหนีไม่ ครับท่าน
เป็นประเด็นที่หลายคนตามใส่ใจกันตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะปมวิวาทะระหว่างกันจอมพลังอินฟูนักบุญชื่อดังและไอซ์รักชนกสสกทมพรรคประชาชนค่ะที่มีการตอบโต้กันไปมารวมไปถึงประเด็นของนักสิทธิ์ที่มีการออกมาตั้งคำถามกับรัฐบาลถึงการปล่อยให้อินฟูเข้าไปในพื้นที่ทางที่มีการประกาศกฎอัยการศึกจนกลายเป็นประเด็นที่คนออกมาวิพากษ์วิจารณ์รวมไปถึงคนดังหลายคนเองค่ะคุณผู้ชมที่ออกมาแสดงความคิดเห็นไม่ว่าจะเป็นบีมศรัณยูที่เรียกว่าชัดเจนทุกคำรวมไปถึงหมอปลามือปราบสัมภเวสีและเจเอค่ะที่ออกมาพูดลอยๆแต่มีสะเทือนค่ะ สืบเนื่องมาจากประเด็นดราม่าที่อินฟูชื่อดังได้ลงพื้นที่นำเครื่องเสียงไปเปิดเสียงผีเสียงโหยหวนและฉายหนังใกล้บริเวณชายแดนบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วเพื่อหวังให้ชาวกัมพูชาที่อาศัยอยู่บริเวณดังกล่าวอพยพออกไปค่ะจากเหตุการณ์นี้เนี่ยก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในวงกว้างโดยเฉพาะในกลุ่มของนักสิทธิมนุษยชนที่ออกมาแสดงความไม่เห็นด้วยต่อวิธีการดังกล่าวหวั่นกระทบภาพลักษณ์ของประเทศไทยบนเวทีโลกและมีการตั้งคำถามและแสดงความกังวลต่อการที่รัฐบาลปล่อยให้อินฟูหรือกลุ่มบุคคลเข้าไปกระทำการใดๆในพื้นที่ขัดแย้งหรือพื้นที่สงครามที่มีการประกาศกฎอัยการศึกซึ่งอยู่ภายใต้กฎหมายมนุษยธรรมประเด็นนี้ค่ะจึงมีการพูดถึงและมีหลายฝ่ายที่ออกมาแสดงความคิดเห็น ในช่วงเวลาที่ไล่เลี่ยกันค่ะทางด้านของไอซ์รักชนกสสพรรคประชาชนก็ได้มีการโพสต์ข้อความขอร้องให้กันจอมพลังค่ะช่วยประเทศไทยและคนไทยด้วยการจัดการแก๊งสแกมเมอร์และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เป็นหัวใจหลักของกัมพูชาพร้อมทั้งขอให้ช่วยกระทุ้งไปที่นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีค่ะให้ออกมาแก้ปัญหาเรื่องสแกมเมอร์และขอให้ใช้ความสนิทสนมกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีชี้แจงกรณีที่ถูกตั้งข้อสงสัยว่ามีความใกล้ชิดสนิทสนมกับนายเบนสมิธหรือไม่ทำให้กันจอมพลังค่ะออกมาโพสต์ตอบโต้แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าถ้าอยากจะจัดการเกี่ยวกับเรื่องสแกมเมอร์หรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตนยินดีมากหากอยากจะทำจริงๆไม่ใช่แค่พูดและวอนว่าอย่าเอาตนเข้าไปเอี่ยวกับเรื่องการเมืองและยังมีการโพสต์อีกว่าการเมืองนี่สกปรกจริงๆนะครับทางฟากของไอซ์รักชนกค่ะก็มีการโพสต์ตอบโต้จนกลายเป็นประเด็นและเกิดวิวาทะกันผ่านโซเชียลโดยในประเด็นนี้ค่ะก็มีหลายคนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นไม่น้อยทางที่เห็นด้วยแล้วก็เห็นต่างกันออกไปในหลากหลายมุมมองเลยทีเดียวค่ะอย่างทางฟากของหมอปลามือปราบสัมภเวสีค่ะก็ได้อัดคลิปไว้เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาพูดถึงอินฟูบางคนแล้วก็นักการเมืองบางคนที่บอกเลยค่ะว่าจุกทุกคำไม่เกินจริงค่ะโดยทางหมอปลาที่บอกว่าอินฟูหลายคนลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยเขาเหล่านั้นไม่เคยหวังสิ่งตอบแทนสิ่งตอบแทนของเขาที่ได้ก็คือเป็นรอยยิ้มพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยที่มีความสุขและเขาก็เชื่อว่าชีวิตเขาปลอดภัยนั่นคือสิ่งที่อินฟูหลายคนช่วยโดยที่ไม่หวังอะไรเลยแต่ผิดกับสวบางคนนักการเมืองบางคนนักวิชาการบางคนไม่ทำตัวเงินตัวทองอะไรเลยแต่อยากจะวิจารณ์และบางคนก็ยังแหลกภาษีประชาชนก็คอยจะจับผิดจับถูกคนนั้นคนนี้เขาก็อยากรู้ว่าหลายคนเหล่านี้ใช้ภาษีประชาชนทำเพื่ออะไรเพราะบางคนโลกสวยไม่อยู่กับความเป็นจริงก็อยากให้สวบางคนนักการเมืองบางคนนักวิชาการบางคนหรือข้าราชการชั้นผู้ใหญ่บางคนลองไปลงพื้นที่ดูบ้างเผื่อขี้เถ้าในสมองมันจะหลุดหายไปบ้างอยากดีแต่อยู่ในห้องแอร์แล้วคอยแหลกภาษีของประชาชนนะ
อินฟูหลายคน ลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน โดยเขาเหล่านั้น ไม่เคยหวังสิ่งตอบแทน สิ่งตอบแทนของเขาที่ได้ก็คือ เห็นรอยยิ้มพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยเนี่ยมีความสุข และเขาก็เชื่อว่าชีวิตเขาเนี่ย ปลอดภัย นั่นคือสิ่งที่อินฟูหลายคน ช่วย โดยไม่หวังอะไรเลย แต่ผิดกับสวบางคน นักการเมืองบางคน นักวิชาการบางคน ไม่ทำตัวเงินตัวทองอะไรเลย แต่อยากจะวิจารณ์ และบางคน ก็ยังแดกภาษีประชาชน ก็คอยจะจับผิดจับถูกคนนั้นคนนี้เขา นะ ก็อยากรู้ว่า คนเหล่านี้ ใช้ภาษีประชาชน ทำเพื่ออะไร เพราะบางคน โลกสวย ไม่อยู่กับความเป็นจริง ก็อยากให้สวบางคน นักการเมืองบางคน นักวิชาการบางคน หรือข้าราชการชั้นผู้ใหญ่บางคน ลองไปลงในพื้นที่ดูบ้าง เพื่อ ขี้เถ้าในสมอง มันจะหลุดหายไปมั่ง นะ อย่าดีแต่อยู่ในห้องแอร์และคอยแดกภาษีประชาชนนะ
ขณะที่ทางฝั่งของแม่ค้าปากแจ๋วอย่างเจ๊เอ๋ค่ะที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาก็ออกมาอัดคลิปพูดลอยๆแบบเจ็บแสบซวงค่ะว่าเอาตรงๆว่าจะไม่พูดเรื่องนี้แล้วแต่ติ่งส้มมาแซะกูลืมอะไรไปหรือเปล่ากูก็เคยโดนด่าว่าติ่งส้มเน่ามาสองปีกูยังทนกูเป็นประชาชนกูรู้สึกในเมื่อสสฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลหน้างานเป็นยังไงหลังงานดื่มกาแฟกันในเมื่อก็รู้ว่าใครเป็นใครทำไมคุณไม่ไปจัดการกันเลยล่ะมาดึงประชาชนลงไปทำไมมันเสียเวลาผิดถูกก็ว่ากันไปเลยมีหลักฐานก็งัดกันไปไม่มีใครดีไปกว่ากันหรอกเพียงแต่ว่าตอนนี้ใครทำให้ประชาชนได้มากกว่ากันเท่านั้นเองพอกูอะไรปุ๊บติ่งส้มเข้ามาเลยมึงลืมอะไรไปหรือเปล่ากูก็หนึ่งในนั้นเหมือนกันที่เคยโดนด่าเคยชื่นชมศรัทธาเคยทุ่มเททุกวันนี้ก็มีความเชื่อว่าคนดีๆมันยังมีอยู่แต่กูไม่ได้ว่าใครเลยมางัดมาแงะมาแซะกูกูงัดหน้าหงายนะจะบอกให้กูพูดว่าถ้าสสรู้ทำไมไม่จัดการกันเองจะตามหาใครอะไรยังไงอยู่ในสภามึงก็ตามหากันเองสิมันผิดตรงไหนหน้างานด่ากันฟาดกันในสภาด่ากันเอาเป็นเอาตายหลังงานดื่มกาแฟกันนะคะถึงบอกไงว่าประชาชนบางคนบางครั้งเขาก็ไม่ได้รู้
เอาตรงนะกูก็ว่ากูจะไม่พูดเรื่องนี้แล้วนะแต่ติ่งส้มอ่ะมาแซะกูมึงลืมอะไรไปหรือเปล่า กูก็เคยโดนด่าว่าเป็นส้มเน่ามาสองปีกูยังทนคือมันเป็นความรู้สึกของประชาชนอ่ะกูเป็นประชาชนคนหนึ่งอ่ะกูรู้สึกไงในเมื่อสรัฐสส ฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลไม่ว่าจะฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลหน้างานเป็นยังไงหลังงานดื่มกาแฟด้วยกัน คุณก็รู้ว่าใครเป็นใครแล้วทำไมคุณไม่จัดการกันเลยล่ะมาดึงประชาชนลงไปทำไม มันเสียเวลาผิดถูกว่ากันไปเลย มีหลักฐานก็งัดกันไป ไม่มีใครดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกเพียงแต่ว่าตอนนี้ใครทำให้ประชาชนได้มากกว่าเท่านั้นเองพอกูอะไรปุ๊บแหมติ่งส้มเข้ามาเลยมึงลืมอะไรไปหรือเปล่ากูก็หนึ่งในนั้นเหมือนกันที่เคยโดนด่าเนี่ย กูเคยชื่นชมกูเคยศรัทธากูทุ่มเททุกวันนี้กูก็ยังมีความเชื่อว่าคนดีๆมันยังมีอยู่แต่กูไม่ได้ว่าใครเลย แล้วเป็นอะไรมางัดมาแงะมาแซะแซะกูกูงัดหงายนะกูบอกให้กูไม่ใช่มาจะมาเรื่องแบบมันแซะกูแซะกู ไม่ใช่ กูพูดว่าถ้าสสรู้ ทำไมไม่จัดการกันเอง จะตามหาใครอะไรยังไงอยู่ในสภาเนี่ยมันก็ตามหากันสิ จริงไหมเอ้ามันผิดตรงไหนกูผิดตรงไหนกูพูด หน้างานน่ะด่ากันฟาดกันในสภาชงเชงชงเชงโหด่ากันเอาเป็นเอาตายหลังงานดื่มกาแฟด้วยกันนะคะถึงบอกไงว่า ประชาชนน่ะบางคนบางครั้งอ่ะเขาไม่รู้และไอ้เลิกมาพูดนะว่ากูดูสามวิเนี่ยกูจะบอกว่ากูรู้หมดอันไหนเม็ดอันไหนกูรู้หมดเลยเออ ไอ้เรื่องดูสามวิเนี่ยไม่ใช่กูแน่กูวนไปวนมากูดูจนแบบกูรู้สึกว่าเออมันไม่ใช่แล้วเพราะฉะนั้นพวกมึงต้องโดนสั่งสอนซะบ้าง อย่ามาแซะกูเยอะแซะกูกูงัดหงายบอกไว้ได้เท่านี้นะกูไม่ได้สนใจด้วยกูไม่ได้มายินยิติด้วยว่าอะไรส้มดีกูสรรเสริญกูเชิญชมกูเยินยอกูเลือก ถ้าไม่ดีกูก็ต้องว่าไม่ดีมึงมาบอกให้กูว่าไม่ดีมึงก็ยังแบบงงงมงายเหรอ รักแล้วรักเลยเหรออะไรอย่างนั้นเหรอนอกค่ะ
ฟากของบีมศรัณยูค่ะก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นวิวาทะระหว่างไอซ์รักชนกสสกทมพรรคประชาชนแล้วก็กันจอมพลังอินฟูนักบุญค่ะก็ปฏิเสธไม่ได้เช่นกันค่ะว่าดุเดือดไม่แผ่วเลยทีเดียวค่ะโดยทางบีมศรัณยูเดียบอกว่าวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของกันจอมพลังและไอซ์รักชนกนะครับในเรื่องของการจุดใต้ตำตอหรือเปล่าที่สนิทกับคุณธรรมนัสคนเราเนี่ยสนิทกันได้ผมเข้าใจแต่ว่ามันจะเป็นไปได้หรือไม่หรือว่าไม่มีส่วนรู้เห็นเลยแล้วคุณไอซ์เนี่ยก็บอกว่าคุณกันเนี่ยได้ใช้เฮลิคอปเตอร์ของกระทรวงเกษตรด้วยแต่เขาก็ช่วยสังคมช่วยชาติส่วนตัวผมเนี่ยชอบไอซ์รักชนกนะแต่ผมไม่ได้ชอบพรรคส้มทั้งพรรคแต่ไอซ์รักชนกขุดถอนรากถอนโคนดีมากโรมรังสิมันเนี่ยผมชอบนอกนั้นคนอื่นผมไม่ชอบเลยทางบีมศรัณยูยังบอกอีกว่าส่วนกันจอมพลังเนี่ยผมรักเลยเพราะว่าเขาช่วยประเทศชาติไปเหนื่อยสี่เดือนขนาดนั้นคนที่ทำงานราชการกินภาษีไม่มีใครโผล่หัวไปแบบกันเลยนอกจากทหารหารโดยทางบีมศรัณยูค่ะก็ได้มีการเปิดคลิปสัมภาษณ์ของไอซ์บางช่วงบางตอนค่ะที่มีการพูดถึงเรื่องของกันจอมพลังที่มีการใช้หอกของกระทรวงเกษตรแล้วก็บางครั้งเนี่ยบริษัทของกันจอมพลังก็ได้รับการเรียกว่าได้โครงการจากกระทรวงเกษตรแล้วก็เป็นวิธีการแบบเฉพาะเจาะจงซึ่งพอเป็นวิธีการที่พอต่ำกว่า ห้าแสนเนี่ยมันก็เลือกจิ้มผู้รับเหมาได้เลยซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนก็ตั้งคำถามกันมาตลอดโดยทางบีมศรัณยูค่ะก็ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้ค่ะว่าก็เข้าใจอยู่เว้ยว่าคนเราสนิทกันสนิทกับรัฐมนตรีมีการหัวประมูลหัวงานกันซึ่งแม่งเป็นทุกกรมทหารก็เหมือนกันบริษัทต่างๆที่แม่งซ่อมบำรุงปืนบำรุงฮออะไรแบบนี้หัวประมูลปลอมยัดใต้โต๊ะทั้งนั้นน่ะจริงๆเรียกตกมากลางสี่แยกก็ได้ต้องบอกว่าคนที่สวมเครื่องแบบเนี่ยแม่งมีนอกมีในทุกตัวยกเว้นว่าพวกตลาดประทวนตลาดล่างมาหน่อยตลาดคนทำงานปฏิบัติการนะแต่ตลาดผู้บริหารเนี่ยแม่งแหลกยับถ้าคนขาวก็ดีนะครับผมก็ขอให้ท่านประสบความสำเร็จในอาชีพการงานขอบคุณที่เป็นข้ารับใช้ประชาชนและรักประชาชนเป็นที่ตั้งและพระมหากษัตริย์เป็นจุดยืนรวมถึงชาติที่คนต้องเสียเลือดเสียเนื้อและไม่สามารถเสียศักดิ์ศรีได้แต่คนที่เฮียเนี่ยใช้เครื่องแบบหาแหลกอยู่ขอให้ครอบครัวมึงมีอันเป็นไป มีแต่ความชิบหายไม่ว่าจะเป็นเจ็ดโคตรแปดโคตรแล้วก็ใครที่รู้ตัวว่าผิดก็แก้ไขเถอะเพราะว่าประชาชนไม่มีจะแหลกแล้วนี่มึงยังจะเอาประเทศเอาแผ่นดินไทยให้คนอื่นอีกหรอแล้วกับสแกมเมอร์ตัวเดียวยอมรับได้ไหมว่ารู้จักกันหรืออะไรแต่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพูดแฟร์ๆท่านนายกในปัจจุบันนี้นะอยากเดินหนีใหม่ถ้าอยากให้ผมเลือกในสมัยหน้าและอยากให้ผมเป็นกระบอกเสียงให้อย่าเดินหนีใหม่ครับท่าน
มาครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับเรื่องของกันจอมพลังไอซ์รัชนกนะครับ
สรุปแล้วท่านมีความเกี่ยวข้องอะไรยังไง หรือเปล่าหรือว่าไม่เกี่ยวข้องแล้วก็ยินดีเข้าสู่กระบวนการนู่นนี่นั่นคือไม่มีการออกมาให้ข่าว
ในเรื่องของว่าคุณกันจุดใต้ตำตอหรือเปล่าเกี่ยวกับที่สนิทกับคุณธรรมนัส
แค่พูดว่าจะบ้าเหรอสแกมเมอร์
คนเราสนิทกันได้ผมเข้าใจนะครับแต่ว่า
แต่นี่จับ
มันจะเป็นไปได้หรือไม่ว่าไม่มีส่วนรู้เห็นเลยแล้วคุณไอซ์ก็บอกว่าคุณกันเนี่ยได้ใช้เฮลิคอปเตอร์ของกระทรวงเกษตรด้วย
ผมนี่เป็นคนให้ข้อมูลคือไม่ใช่ เราถามว่ามีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรกับคุณเบนจามินเบาเออร์เบอร์เกอร์ที่ตอนนี้ทั้งโลกประกาศคว่ำบาตร
นะแต่ว่าเขาก็ช่วยสังคมช่วยชาติคือผมบอกผมชอบไอซ์รัชนกนะ
และ
พรรคส้มเนี่ยผมไม่ได้ชอบพรรคส้มทั้งพรรคนะเพราะแม่งหนึ่งหนึ่งสองรูปคมในหลวงเหี้ยอะไรเงี้ยผมเกลียดความระยำพวกมันอยู่แล้ว
คือ มันปฏิเสธไม่ได้นะคะคุณกันเองก็ยอมรับว่าคุณกันเนี่ย เป็นคนสนิท
แต่ไอซ์รัชนกดูเป็นคนตรงไปตรงมาขุดถอนรากถอนโคนดีมากโรมรังสิมันเนี่ยผมชอบ
กับคุณธรรมนัส งานแต่งก็ไปอวยพรกันเป็นคนสำคัญที่ขึ้นไปอวยพรแล้วก็
นอกคนอื่นผมไม่ชอบเลยนะครับ
เอ่อ
เอ่อส่วนกันจอมพลังนี่ผมรักเลยเพราะว่าเขาช่วยประเทศชาติแม่งไปเหนื่อยสี่เดือนขนาดนั้นนี่
ต้องบอกว่าในชีวิตการทำงานที่เป็น นักบุญของคุณกัน
เข้าใจป่ะ
ได้รับการสนับสนุนจากคุณธรรมนัสเยอะมาก
คนที่ทำงานราชการได้เงินเดือนแดกภาษีไม่มีใครโผล่หัวไปแบบกันเลยนอกจากทหารหารเข้าใจไหมแล้วลองมาฟังไอซ์กัน
คุณกันไม่ยุ่งกับการเมือง แต่ใช้ฮอของกระทรวงเกษตร ในการไปลงพื้นที่ ดิฉันมีรูปนะอันนี้ตัดสินใจอยู่ว่าจะเปิดดีไหม อ่ะแต่พูดไปละเออนะคะแล้วก็เออหลาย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 ครั้งเนี่ยบริษัทของคุณกันก็ได้รับการ เรียกว่า ได้โครงการจากกระทรวงเกษตร
อืม
นะคะแล้วก็เป็นวิธีการแบบเฉพาะเจาะจงซึ่งเป็นวิธีการที่พอต่ำกว่า
อืม
ห้าแสน เนี่ยมันเลือกจิ้มผู้รับเหมาได้เลยซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนตั้งคำถามมาตลอดกับวิธีการจัดซื้อจัดจ้างแบบนี้แล้วถ้ายิ่งมีสายสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งแน่นแฟ้นเนี่ย
คือเข้าใจนะเว้ยว่าคนเราแม่งสนิทกันสนิทรัฐมนตรีมีการหัวประมูลหัวงานกัน ซึ่งแม่งเป็นทุกกรมทุกทุกกรม
ประชาชนเขาตั้งตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยได้
ทหารเหมือนกันไอ้บริษัทต่างๆที่แม่งซ่อมบำรุงปืน
ดังนั้นเนี่ย ดิฉันเชื่อว่าแฟนคลับ
บำรุงฮออะไรเงี้ย
คุณกันจอมพลังจำนวนมาก
หัวประมูลปลอมยัดใต้โต๊ะทั้งนั้นอ่ะจริงๆเรียกตบมากลางสี่แยกก็ได้คือต้องบอกว่าคนที่สวมเครื่องแบบเนี่ยแม่งมีนอกมีในทุกตัว
ก็เคยรับสายสแกมเมอร์ หรือบางส่วนเนี่ยอาจจะเคยถูกหลอกได้สำเร็จ
ยกเว้นพวกแบบ
คนที่สนับสนุนคุณกันแต่กลับกลายเป็นว่าคนข้างกายคนสนิทของคุณกันเองเนี่ย
ตลาดประทวนตลาดล่างมาหน่อยตลาดที่แบบคนทำงานอ่ะปฏิบัติการอ่ะแต่ตลาดผู้บริหารนี่คือแม่งแดกยับนะถ้าคนขาวก็ดีนะครับผมก็ขอให้ท่าน
กลับถูกตั้งคำถามว่า เกี่ยวพันหรือว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง กับ
ประสบความสำเร็จในอาชีพการงานนะขอบคุณที่เป็นข้ารับใช้ประชาชนแล้วก็รักประชาชนเป็นที่ตั้งนะครับแล้วก็พระมหากษัตริย์เป็นจุดยืนนะรวมถึงชาติ
คนที่ถูกครหาว่าเป็นสแกมเมอร์ตัวเบ้บาวเออร์เอ่อเบนจามินบาวเออร์เบอร์เกอร์เนี่ยหรือไม่ แล้วอย่างนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับว่าเฮ้ยผู้สนับสนุนเพจของคุณกันเนี่ยมันจุดใต้ตำตอหรือเปล่า
ที่ทุกคนต้องเสียเลือดเสียเนื้อแล้วก็ ไม่สามารถเสียศักดิ์ศรีได้ แต่คนที่เนี่ยใช้เครื่องแบบหาแดกอยู่
ปัญหาที่คุณกันพยายามจะแก้ไขปัญหา
ขอให้ครอบครัวมึงมีอันเป็นไปมีแต่ความ
ที่ชายแดนฝั่งกัมพูชาเนี่ย
หายนะไม่ว่าจะเป็นเจ็ดโคตรแปดโคตรนะ
หรือว่ามันอาจจะอยู่ใกล้ตัวคุณกันมากกว่าที่คุณกันคิด
แล้วก็ใครที่รู้ตัวผิดอยู่แก้ไขเหอะเพราะประชาชนไม่มีจะแดกแล้วนี่มึงยังจะเอาประเทศเอาแผ่นดินไทยให้คนอื่นอีกเหรอ
ดิฉันก็เลยอยากให้คุณกันซึ่งตอนนี้มีกระแสสูงมากเนาะคือ คนฝั่งอนุรักษ์นิยมที่แบบว่ารักชาติรักแผ่นดินเนี่ยตอนนี้คือแบบมองคุณกันเป็นฮีโร่
นะแล้วก็สแกมเมอร์ตัวเดียวอ่ะยอมรับได้ไหมอ่ะว่ารู้จักกันหรืออะไรแต่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องก็พูดแฟร์
ดิฉันให้คุณกันออกมาช่วยทุกคน
แล้วก็ท่านนายกในปัจจุบันนี้นะอย่าเดินหนีไมค์ถ้าท่านอยากให้ผมเลือกในสมัยหน้าและอยากให้ผมเป็นกระบอกเสียงให้อ่ะ
ด้วยวิธีที่ มันตีไปที่ใจกลาง เลยก็คือว่าออกมาเรียกร้อง
อย่าเดินหนีไมค์
ออกมาเรียกร้องคุณ อนุทินออกมาเรียกร้องคุณธรรมนัส
ครับท่าน
ซึ่งในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมค่ะทางด้านของไอซ์รักชนกค่ะก็ได้มีการมาดีเบตกับทางกันจอมพลังผ่านรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอที่ดำเนินรายการโดยคุณสรยุทธสุทัศนจินดาค่ะที่หากใครได้ติดตามเนี่ยก็ต้องบอกว่าเดือดสุดๆค่ะเพราะว่าต่างฝ่ายก็ต่างงัดเอาเหตุผลแล้วก็มุมมองของฝั่งตัวเองออกมาพูดออกมาชี้แจงค่ะโดยทางกันจอมพลังเนี่ยได้ชวนให้ไอซ์รักชนกลงพื้นที่ทำงานร่วมกันเพื่อที่จะเข้าใจแล้วก็มองเห็นปัญหาแล้วก็เชื่อว่าการลงพื้นที่น่าจะเป็นการตอบคำถามในหลายเรื่องที่ทางไอซ์รักชนกได้มีการตั้งคำถามก่อนหน้านี้ค่ะขณะที่ทางด้านของไอซ์รักชนกค่ะก็พูดกลางรายการว่าหลังจากปิดสมัยประชุมหนึ่งเดือนก็จะลงพื้นที่ไปทำงานร่วมกันกับกันจอมพลังทุกวันพร้อมกับทิ้งท้ายด้วยค่ะว่าจะขออาศัยบารมีของคุณกันในการสร้างคะแนนเสียงให้ตัวเองบ้างเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพรรคประชาชนเพียงพามเยอะและสิ่งที่อยากจะขอความร่วมมือจากคุณกันอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าอาทิตย์ไหนคุณกันกลับมาที่กรุงเทพถ้ามาออกรายการอีกก็อยากให้คุณกันตามหาตัวผู้ที่มีอำนาจที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อันนี้คือการร่วมมือกันทำงานฟากของกันจอมพลังก็บอกว่าเออเอาอย่างนี้ถ้ากลับไปเจอกันเอาหลักฐานให้ผมดูได้ไหมเดี๋ยวผมลุยช่วยเองเอามาแล้วก็มาคุยกันฟากของไอรัชนกก็ตอบว่าได้ค่ะคุณกันแล้วเดี๋ยวเรามาช่วยกันนะคะเรียกร้องให้รัฐบาลจัดการปัญหาสแกมเมอร์และแก๊งคอลเซ็นเตอร์คุณกันจะได้ไม่ต้องเหนื่อยไปนานๆไปดำเนินภารกิจชายแดนเดียวไม่มีเวลาอยู่กับครอบครัวนะคะภารกิจชายแดนมันจะได้จบสักทีถ้าเราแก้ปัญหาที่คอลเซ็นเตอร์จริงๆเอาละค่ะคุณผู้ชมหลังจากนี้เนี่ยก็เชื่อว่าหลายคนเองค่ะก็คงจะจับตาการทำงานร่วมกันของกันจอมพลังแล้วก็ไอรักชนกว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปค่ะแล้วคุณผู้ชมเองมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างแวะมาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ช่อง YouTube TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ด้วยนะคะ และสำหรับใครค่ะที่สนใจติดต่อโฆษณาติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยค่ะ